นี่จ้า นี่จ้าเจออีกตัวแล้วนะ นี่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  สวัสดีค่ะพบกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูค่ะวันนี้สาวปูก็จะพาไปหาหอยชักตีนกันอีกนะคะถ้าเจอหอยได้ก็เอาเหมือนกันนะคะไม่ใช่เฉพาะแต่หอยชักตีน วันนี้ตั้งใจไปหาแต่หอยนะคะตอนแรกก็ว่าจะไปไม่ให้มืดนะแต่วันนี้ดูท่าทาง น่าจะว่าติดมืดอีกแล้วนะคะวันนี้นะ เพราะว่าลุงเบาไปเอารถอยู่นะคะรถลุงเบาเอาไปซ่อมอยู่ นี่สาวปูกับคอยลุงเบา ระหว่างที่คอยก็เปิดคลิปคอยไปก่อนนะคะ เพื่อไปถึงที่นู่นมืดก่อนจะไปหาหอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเบากับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะเดี๋ยวก็ตามสาวปูไปหาหอยกันเลยนะคะไปค่ะ นี่นะคะสาวปูได้หอยแครง ได้หอยได้ ฮะ อุ้ยหอยแครงจ้า นี่นะจ้าสาวปูเจอหอยแครงอีกแล้วนะ นี่นะคะสาวปูเจอหอยแครงอีกแล้ว นี่จ้า นี่นะคะเจอหอยชักตีนตัวแรกอุ้ยชายชาย ใช่นะจ๊ะ ในฮอตข้าก็ไปมองไม่เห็นเลย
เออจะใช้แล้วนะเป็นพวกนั้น
นี่ได้หอยแครงเลยนะจ๊ะ เก็บไปเรื่อยๆจ้า นี่นะคะฝังโคลนอยู่หนึ่งตัว นี่พี่ ตัวใหญ่เลย นี่นะจ๊ะอืมฝังโคลนอยู่ตัวใหญ่เลย นี่ฝังอยู่เห็นไหมรูมัน หอยชักตีนจ้า นี่นะคะ ได้อีกแล้วจ้า อืม นี่เจอหอยหอยกระปุกด้วยนะ เอานะจ๊ะ อ้าวของน้องเปื้อ <laughs> เออลุงบ่าวได้หอยแข็งค้นนะ ตัวใหญ่เลย นี่นะหอยแครง อะไรพี่ โยนมา นี่นะจ้าหอยแครงอีกแล้วจ้า วันนี้คนมาห้าเยอะมากเลยค่ะ อะไร นี่นะจ้า อุ้ย อุ้ยหอยแครงคนตัวเล็กไม่เอานะ
โอ้ยอีไป นี่จะแบบนี้ใช่ไหม
เนี่ยทำไม
นี่ใช่ไหม
ใช่
เออ เหนียว
นี่จ้า โอ้โอ้ตัวไหนดี
นี่นั่นนั่นนั่นอย่างนี้
เอ็นเร็วนี่ตัวใหญ่ค่ะทุกคน นี่ค่ะตัวใหญ่นะจ๊ะทุกคน
แล้ว
ไม่ใช่ นี่น้องเพิ่งมาเก็บ ได้สองตัว
นี่นี่เลย
นี่ของบ่าวเจอตัวใหญ่อีกนะจ๊ะ โอ้ย นี่นะวันนี้อยู่ในโคลน ไหนลุงบ่าว เจออีกแล้วนะจ๊ะไหนดูสิ ดูสิจ๊ะ นี่นะ นี่นะจ๊ะทุกคน นี่ตัวใหญ่เลย
นี่
ใช่ตัวใหญ่เลย
ตัว อะไรกล้าน
นี่ลุงบ่าวได้หอยชักตีนร่องตัว
ไม่เก่งกล้านอยู่
ใช่น้องเห็นแล้วพี่เก็บอ่ะ น้องว่าจะเอาไฟใช้มันมองไม่เห็นเลย มา
คงจริงไหม
ของจริงจ้าหยิบเลย อุ้ยตัวใหญ่เจอสักตัวค่ะ
เห็นข้ามไหม
เห็น
เออ
นี่นะ ตัวใหญ่นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน หอยชักตีนได้ก็พี่
นี่เยอะเลย
เอายากันยุง ห้าห้าจนมือจนได้นะ
ฮะ
ว่าห้าจนมือจนได้ มันแน่นะตีนมัน นี่นะคะ ได้อีกแล้วนะคะหอยชักตีน นี่จ้า นี่จ้าเจออีกตัวแล้วนะ นี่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  นี่จ้า สปูเจอหอยแครง นี่นะจ้า นี่จ้าทุกคนเจอหอยแครงนอนอยู่ตัวใหญ่เลยนอนอาปากเลยนะ นี่นะจ้า นี่ ใหญ่เลยจ้าแต่มันติดขี้ทรายนะมองไม่ค่อยเห็น หากุ้งเหรอเลยเลย ฮะ
แล้วมันตากว้างจังหู
โอ้โหลุงบ่าวได้กุ้งตัวใหญ่นะทุกคน นี่จ้า อ่าเจอหอยชักตีนอีกแล้วนะคะ นี่ นั่นมีตีนมันอยู่ข้างในนะดำๆนี่นะจ้าเจออีกแล้ว อุ้ย มีตีนนะนี่ ค่ะนี่นะคะผลงานวันนี้ หอยแครงกับหอยชักตีนนะคะ นี่นะคะได้เยอะเลย พอได้กินแล้วนะคะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ลวกหอยนะคะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างร้อยเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ